สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ที เจ เจ ครับจาก Truelife ที วี นะครับ
และทีเนทีเจเนครับ Truelife ที วี เช่นกันนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเราครับกับ At News ข่าวภาคช้าครับ
ใช่แล้วนะครับ รับชมติดตามข่าวสารได้นะครับ คลิก news dot truelife dot com นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น Truelife ที วี นะครับ True Vision ช่อง หกสิบเจ็ด Package Knowledge ช่อง สามสิบสาม นะครับ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถชมรายการผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับที่ เอช ที วี นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น Android iPhone หรือว่า
ครับผม
iPad นะครับ
เปิดรายการมาแล้วนะครับ ช่วงแรกของเราก็คือช่วง Time line นั่นเองนะครับเป็นช่วงที่จะเอาข่าวประมวลมารอบสัปดาห์
ครับผม อือหือ
อะไรเด็ดอะไรดังอะไรเจ๋งในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับจะมาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้
อือหือ
เราจะพูดถึงเรื่องหนักๆอยู่เหมือนกัน เรื่องเรียน
อือหือ ครับผมนะฮะเขาพูดถึงหัวข้อนะครับว่าเด็กไทยทำไมเรียนหนักกันเหลือเกินนะฮะแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไปสู้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยไม่ได้เลยคราวนี้พูดปุ๊บเนี่ยจี๊ดกันปั๊บเลยทีเดียว
อืม จี๊ดกันเพราะทุกคนผ่านวัยเรียนมาตลอดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เรียนมาหลายๆอย่างนี่มันได้ใช้ทั้งหมดจริงหรือเปล่านะครับมีการสำรวจกันนะครับว่าเด็กไทยเนี่ยเรียนวันละแปดถึงสิบคาบนะครับหรือว่าชั่วโมงเนี่ยนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้การเรียนของเด็กไทยเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อหน่ายนะครับยูเนสโกก็ไปสำรวจมานะครับกับจำนวนชั่วโมงเรียนต่อปีเขาบอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อืมครับผม อืม อ่าฮะ อือหือ
อายุ เก้าถึงสิบสาม ปีเนี่ยนะครับเรียนหนักเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตกแล้ว
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงอ่ะ
อือหือต่อปีเลยใช่ไหมฮะ
เยอะมาก
คือสุดยอดคือเราเรียนกันเยอะมากเราเคยคิดตอนที่เราเรียนเหมือนกันพี่เจ
ครับ
ว่าเราเรียนอะตอมเราเรียนนู่นนี่นั่นไปเพื่ออะไรเราเอาไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันเราไหม
อื ม ใช่แล้วนิดนึงนะครับคือ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนี้ยังไม่รวมพวกเรียนพิเศษตอนเย็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยเรียนกันแน่นอนนะฮะ
อ๋อ โอ้โห อือหือ ครับผม
ทีนี้เรามาดูเหตุผลดีกว่าที่เด็กไทยส่วนใหญ่ทำไมเรียนแล้วยังสู้ฝรั่งไม่ได้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่ง
อืมครับ อืม ครับผม ใช่ครับข้อหนึ่งเขาบอกว่านะฮะส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งเขาจะเรียนเฉพาะเรื่องที่จำเป็นแต่บ้านเราเนี่ยเรียนตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบครับ
ครับ อืมลองนึกตามไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
คิดง่ายๆคณิตศาสตร์นะครับผมถ้าเป็นคนไทยนี่นะครับเราเรียนกันเรียนคูณร่วมน้อยหารร่วมมากแก้สมการปริมาณพื้นผิวพาราโบลาตรีโกณมิติความน่าจะเป็นและอื่นๆเราเรียนหมดนะฮะ
อืม เออ
แต่ถ้าเป็นเด็กฝรั่งนะครับเขาจะเน้นที่จำเป็นมต้นเรียนเฉพาะบวกลบคูณหารนะฮะมปลายมาเรียนแก้สมการกัน
ครับ ครับถามว่าเรียนไปทำไมสมมติไปโต๊ะอาหารสองโต๊ะนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
เออพี่ครับเออ square root สองโต๊ะรวมกันแล้วช่วยเอ่อหารร่วมมากคูณร่วมน้อย
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่าอาหารให้ด้วยนะครับอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่เราก็ใช้แค่บวกลบคูณหารถูกปะ
อืม อ่าฮะใช่นะครับผม
เออแล้วจะเรียนไปทำไมนะครับถ้าไม่ได้ใช้
คือเด็กไทยเรียนกัน เยอะจนบางทีเราจำอะไรที่เป็นเนื้อความจำเป็นไม่ค่อยได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับข้อที่สองก็บอกว่าเลือกเรียนเฉพาะวิชาที่ชอบนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าหากว่าเราชอบอย่างยกตัวอย่างเราชอบนิเทศศาสตร์เราก็เรียนนิเทศศาสตร์เรียนการพูดเอาไปเต็มที่เลยนะฮะแต่หากว่าเป็นเด็กไทยนี่นะครับก็จะเรียนกันแบบว่าเรียนเป็นเป็ดครับเขาบอกว่า
ครับ อืม อืม
เน้นเรียนหลายอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างเลยนะฮะแม้แต่ระดับมัธยมปลายก็จะสามารถแบบเลือกสาขาได้อีกทีหนึ่งนะฮะ
คือ ใช่นะครับโดยฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียนแบบเป็นระบบการศึกษา
อืม
เหมือนกับพวกปวชปวสนะเอาจริงๆที่แม่คือเหมือนไปตามวิชาชีพที่เขาชอบเลยซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะตรงสายพอเด็กเขารู้โตประมาณนึงแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม อืมอืม อืม
แล้วอยากจะเป็นอะไร
อืม อืม
ก็ให้เขามุ่งไปทางนั้น
อืม
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะ work ผมว่าระบบการศึกษาของเราน่าจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่นะครับ อืมอืมน่าจะเปลี่ยนนะครับ
อืม
จริงๆก็พยายามเปลี่ยนกันมาสักพัก แต่สุดท้ายก็ยังกลับไปวังวนเดิมของเราอยู่นั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงข้อที่สามครับเขาบอกว่ากิจกรรมชมรมคือสิ่งที่จำเป็นนะครับ
ใช่ใช่ อืม
เด็กไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะว่าการทำกิจกรรมชมรมต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับแล้วก็ในโรงเรียนมีไม่ถึง
ครับ
สามสิบ ชมรมนะฮะ
อืมชมรมน้อย
ยกตัวอย่างเราเรียนกัน ห้า วัน วันกิจกรรมคือวันศุกร์ถูกต้องไหมส่วนใหญ่นะฮะมีแค่นั้นแต่จริงๆเด็กฝรั่งเนี่ยเขาเน้นปฏิบัติเน้นทำกิจกรรมนะฮะแต่ว่าเหมือนที่อย่างที่บอกครับว่าเราเน้นท่องนะฮะเน้นจำไม่ได้เน้นแบบว่าให้เข้าใจนะครับ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ อืม ใช่นะครับคือจริงๆแล้วฝรั่งเขามีเวลาเรียนน้อยชั่วโมงเหลือจากนั้นไปทำกิจกรรมแล้วก็เหมือนกับได้ฝึกฝนได้เข้าร่วมสังคมด้วยมันได้หลายอย่างนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการไปเรียนรู้วิชาชีพนั้นแต่ว่ามันได้ทำงานเป็นทีมรู้จักการทำงานเป็นกลุ่มด้วยนึกออกปะเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ในสังคมได้ดีกว่าเด็กไทยด้วย
อืม อืม อือหือ อ่าฮะอ่าฮะอืม ครับผม อ่าฮะ อืม ครับ อือหือ แล้วพี่เจรู้สึกไหมว่าแปลกในบ้านเราการรับสมัครงานนะครับยกตัวอย่างนะฮะเวลาคุณไปสมัครงานไหนก็ตามเขาจะถามวิทย์วุฒิคุณใช่ไหมฮะ
อืมอืม
วุฒิเสร็จเอาประสบการณ์ด้วยแล้วถามว่าเด็กที่เรียนมาเต็มแม็กจะเอาประสบการณ์ที่ไหน
อืม เออก็จริง
จากการทำงานถูกต้องไหม
ก็จริงนะฮะเออเออตรงเนี้ย
เออซึ่งมันค้านกันอยู่นะฮะระบบจริงกับระบบการเรียน
เออตรงนี้ประหลาด ใช่นะครับข้อสี่นะครับวิธีการเรียนแบบท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองนะฮะนี่ยอมรับเพราะว่าตอนเด็กๆผมอะอ้าวเปิดหนังสือ
อืมนะครับ อ่า มานีมานะ
ท่องไปเลยท่องไปเลยหน้านี้นะครับศัพท์ก็ต้องท่องท่องไปเลยนะฮะนี่คือ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ลักษณะการเรียนของเด็กไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเขามักจะสอนในส่วนของการเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า
อ่าอ่า อืมครับผม ใช่ครับผมนะฮะเขาเรียนให้เข้าใจเรียนให้รู้ในสิ่งนั้นๆนะครับผมนะฮะโดยไม่ต้องมาจำเป็นแบบล้านแปดนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรดีสักอย่างนั่นเองนะครับ
นะครับ อืม ใช่ ใช่แล้วนะครับให้คิดตามกันแบบนี้คุณผู้ชมก็คิดตามกันไปแล้วลองนึกวันนี้มีคำถามมาออกไปถามคุณผู้ชมมาด้วยว่า
อือฮึ ครับผม อืม
จริงๆแล้ววิชาไหนที่คุณรู้สึกว่าเรียนมาแล้วไม่เคยได้ใช้เลย
อืม ไปดูกันครับ
ไปดูกันนะครับ
เพราะว่า พอจบมาก็ ก็ลืมวิธีปลูกไปหมดเลยแต่คือแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วค่ะก็เลยจะไม่ได้ใช้และอีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นวิชาเอ่อฝรั่งเศสค่ะเรียนมาแต่ว่าไม่ได้ใช้ ก็ คือตั้งแต่เรียนมาก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะก็ไม่ตอนนี้ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเรียนไปทำไม
วิชาวิชาที่ไม่ชอบก็คงจะเป็นดนตรีนาฏศิลป์ครับเพราะแบบเรียนมา สิบห้าปีก็ไม่เคยได้เอาไปรำที่ไหนเลยครับ
วิชาเลขมปลายค่ะ พวก sin cos tan พวกแคลคูลัส คือไม่รู้จะเรียนไปทำไม เพราะสุดท้ายก็คือเครื่องคิดเลขค่ะ ก็บนโลกนี้มันก็มีอะไรสบายหลายอย่าง คือจริงๆก็พวกแคลคูลัสจริงๆก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะค่ะ
ก็จริงๆก็ได้ใช้เกือบทุกวิชาก็แทบจะไม่มีวิชาไหนไม่ได้ใช้เลยแต่ใช้แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็อย่างเช่นแบบวิชาคณิตศาสตร์นี้แล้วก็เอามาทอนตัง คิดบวกเลขลบบวกลบคูณหารหรือว่าวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็เอามาไว้คุยกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าวิชาที่ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ไม่รู้จะเรียนมาทำไมคือเลขอะค่ะเพราะว่าอย่างชีวิตประจำวันที่แบบซื้อของทอนตังมันก็ไม่ได้แบบว่าจำเป็นต้องมาแบบพายอากำลังสองทอ square root อะไรมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะมันก็แค่แบบบวกบวกลบคูณหาร
ค่ะก็วิชาที่เรียนมาแล้วไม่ได้ใช้ก็คือคณิตศาสตร์ค่ะคงคิดว่าเป็นแบบวิชาที่เพื่อนๆหลายๆคนก็คงคิดว่ามันน่าจะเป็นวิชานี้อย่างแบบพวกรูทพายอะไรอะคูณร่วมหารร่วมน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเรียนมาแบบอะไรตอนนี้เข้าหม้อคืออาจารย์ไปหมดแล้วเพราะมันไม่ได้ใช้จริงๆอะค่ะ
ครับอ่าวิชาที่เรียนมานะครับก็จะเป็นวิชารัฐศาสตร์นะครับอ่าเรียนมาก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าทำเกี่ยวกับด้านดนตรีด้านดนตรีครับอ่าทั้งคณะเลยครับทั้งทั้งหมดที่เรียนมาไม่ได้ใช้เลยฮะ
ก็เป็นวิชาฟิสิกส์ค่ะเพราะรู้สึกว่าหลักกลศาสตร์หรือว่าการวัดนู่นนี่นั่นการใช้แรงสะท้อนแรงกดอะไรมันไม่ได้ใช้กับหน้าที่การงานหรือชีวิตประจำวันของเราเลยทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตเป็นคนปกติธรรมดาเป็นพนักงานออฟฟิศไม่ได้เป็นช่างอะค่ะ
วิชาที่ไม่ได้ใช้
โอ้โห
โอ้โห
ดูดูหลายๆคนใส่อารมณ์เหมือนกันนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนประมาณว่าจะไปกระชากคอเสื้อคุณครูเลยว่าให้หนูเรียนทำไมล่ะคะ
นั่นน่ะสินะครับผมนะฮะ
นะฮะ ถามเนบ้างดีกว่านะครับวิชาไหนที่เนรู้สึกว่าเออเรียนมาแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ จริงๆเนคิดถึงวิชาหนึ่งพี่เจวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันแต่จริงๆวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันดีนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องให้เราไปนั่งท่องอะตอมทั้งหลายแหล่
ครับ อืม อืม อืม
โครงสร้างสูตรธาตุทั้งหลายแหล่เพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ อืมอืมก็จริงนะฮะมันไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่รู้จะจำมาทำไมนะครับส่วนพี่ก็เป็นเรื่องของชีวะตอนนั้นเรียนเป็นสายวิทย์นะครับ
เออไม่ได้ใช้เลยนะ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ก็ท่องพวกสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราหรือในในบรรดาสปีชีส์สัตว์ต่างๆนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอามาใช้ทำไมแต่จริงๆแล้วสรุปแล้วจริงๆนะครับพื้นฐานส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าจริงๆเขาก็วางมาดีแล้วแหละฮะแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อืม ครับผม
เรียนแค่เฉพาะพื้นฐานในแต่ละวิชาก็พอเพื่อจะเก็บเอาแต่ละวิชาดูว่าเด็กเนี่ยเขาชอบไปทางไหนแล้วก็เลือกทางนั้น
อืมอืมอืม อืม อืมเหมือนพี่เจเมื่อกี้ไงสายวิทย์อาจจะมีคนที่ต่อยอดไปเป็นหมอไปเป็น
โดยสรุปแล้ว อืม ใช่ใช่
สัตวแพทย์ของผมวิทยาศาสตร์คนอาจจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้
ใช่ ใช่นะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
นั่นคือข่าวแรกผ่านไปนะครับกับ
อืม
แอดนิวข่าวภาคเช้าของเรานะครับข่าวที่สองครับเป็นเรื่องราวประเด็นที่เกิดขึ้นในสิ่งใกล้ตัวมากๆทุกวันนี้เพราะทุกคนมี
อือหือ
Facebook แน่นอน
ใช่ครับและทุกคนต้องเจอแน่นอนนะครับนั่นคือการแท็กสินค้านั่นเองนะครับผมนะฮะที่ตอนนี้กลายเป็นปัญหาแล้วก็หลายคนรำคาญนะ
ครับผม ใช่
อืมบางครั้งจนทำให้รู้สึกว่าเราไม่อยากจะซื้อสินค้านั้นด้วยซ้ำไปเลย
นะฮะ ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเด้ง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 ขึ้นมามากมายเลยนะครับเออล่าสุดเนี่ยมีคุณกิติพัฒน์วิโรจน์สิรินะครับพนักงานและวิศวกรของ
ครับผม
Facebook นะครับชาวไทยก็ออกมาโน้ตถึงประเด็นดังกล่าวนะครับแล้วก็ขึ้นมาเลยแบบนี้นะฮะ
อืม อ่าฮะ
ให้ได้ดูกันว่าเรื่องราวเกี่ยวกับทาง Facebook เนี่ยนะครับเป็นการจัดโปรโมชั่นซึ่งไม่ถูกกฎของ Facebook เขานะครับเขาก็
อือหือ
เอ่อบรรยายออกมาเป็นคุณสมบัติข้อต่างๆนะครับที่ต้องปฏิบัติตามนะครับนั่นคือจริงแล้วโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยมันต้องจัดบนแอปเท่านั้น
ครับผม อือหือ อ่าฮะอ่าฮะครับผมเขามีถึง หก ข้อด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ลงรายละเอียด หก ข้อ แต่ว่าเราสรุปให้ฟังเลยนะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือนะครับผมนะจะทำอะไรก็ไปทำในแอปนะฮะอย่ามาใช้ระบบของ
อ่ะอ่ะ นั่นแหละครับ
Facebook นะครับเพื่อแจกรางวัลใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ
ซึ่งเท่าที่ลองลองสุ่มแบรนด์ใหญ่ๆนะครับในไทยนี่นะฮะผิดกันแทบหมดเลยนะครับ มีทำดีถูกต้องตามกฎก็แค่ เอส ซี บี Thailand ส่วนอีก
อืม
สามถึงสี่ รายที่เข้าไปดูนี่นะครับผิดเต็มๆผิดซ้ำๆซากๆนะครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะทำไม่แน่นะครับ Facebook อาจจะมีการยกเลิกเพจของนั้นๆไปเลยก็ได้นะ
อืมถ้าเขามีการสุ่มตรวจนะครับหรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นว่า
ถ้าหากว่าผิดกฎมากๆอืม
Facebook ในเพจไหนที่
ครับผม
วิธีการผิดนะฮะจากสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยก็สามารถรายงานไปทาง
อ่าฮะ อืม
Facebook ได้ด้วย
ใช่ครับนะฮะช่วงนี้ยิ่งโฆษณานะครับที่มีเด็กๆที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับมียอดเงินประมาณเหลือสิบกว่าบาทนะแต่พอเงินที่ได้จากการทำงานเข้าไปเหลือ
นะครับ อืม
ห้าพัน กว่าบาทก็เอาโชว์มาให้เราดูถึงเงินให้เราดูด้วย
ใช่
<laughs> อะไรอย่างนี้
ใช่นะฮะคือจะเห็นบางบางบางเว็บเพจนะครับหรือว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
บาง Facebook เนี่ยนะครับพยายามเอารูปน่าสงสาร
อืม อืม
รูปเด็กที่ป่วยรูปคนหลายๆอย่างเอามาแล้วต้องการคลิกไลค์ตรงนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีจุดประสงค์บางอย่าง
อ่าฮะ อืม อือหือ นั่นน่ะสิพี่เจ
ที่ค่อนข้างจะผิดแปลกนะ
อ่าฮะ
ต้องลองสังเกตดูดีๆด้วยนะครับ
ครับผมผมรู้สึกถ้าอยากจะทำอย่างนั้นจริงๆควรไปทำในชีวิตประจำวันชีวิตจริงๆเรานะไปช่วยเหลือเขาจริงๆนะเออไม่ใช่มานั่งแบบให้แชร์แชร์แล้วเราก็งงว่าแชร์มันจะช่วยอะไรได้หรือนะฮะ
อืม อืมหมายถึงทำบุญนะเนาะ เออ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะครับกับคนที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะฮะหรือว่าใครก็ตามที่เรียกว่าเป็นหูเป็นตาให้กันแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ไม่ไม่เผื่อช่องทางที่หลายๆคนอาจจะเอาช่องทางตรงนี้เนี่ยมาสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
อือหือ ใช่ครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับดังนั้นการแท็กใดๆก็ตามเนี่ยนะครับต้องถูกกฎของ Facebook ด้วยนะครับผมนะฮะระวังไว้กับใครที่ทำผิดไว้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ในกรุงเทพมหานครครับที่ชื่อว่าบี
ครับ ครับผม
เค เค นะฮะไลฟ์สไตล์นั่นเองครับ
ครับผมสักครู่เดียวครับกับ At News ข่าวภาคช้าครับ